เจ้ากุสุมา สำหรับกุสุมานั้นไม่ได้เป็นลูกแท้ๆของแม่นันทิยามังลายรู้ดี จึงมีใจ แอบรักน้องสาวแต่กุสุมาหารู้ไหม ว่าตัวนั้นไม่ใช่น้องแท้ๆของมังลาย
ณริมทางลก ในป่าลึก มีความรู้สึกหวาดเสียว กระท่อมชายดง หลังเดียว ไม่มี ใคร เที่ยวไต่ถาม แม่เคยสอนเอาไว้ทุกสิ่ง ว่าเกิดเป็นหญิง ควรทราบจะเปรียบสตรี เหมือนดอกกุหลาบไม่มี ใครอยากคิดยาม อย่าไปหลงเชื่อ เสือผู้ชาย ที่ จะได้ดมดม พอสิ้นกลิ่นหอม กีบก็ยับ เหมือนกับกุหลาบ ไรน้ำ เขา กว้างลงดินเมื่อสิ้นกลิ่นหอม เหลือ แต่ความงอม มีงาม
โล
ฉันเองมีชื่อว่ากุสุมา เป็นน้องสาวของพี่มังลาย แม่ชื่อว่านันทยา ทุกวันนี้กุสุมา ก็มีแม่แล้วก็มีพี่ชายที่คอยดูแลเราตั้งแต่เล็กจนโต แต่ยังไม่เคยนึกถึงพ่อเลยว่าพ่อตอนเนี้ย
แบ กรักมานาน
เห็นไหม ได้ยินเสียงแว่วๆ
มานานแสนนานเต็มที่
ต้องเป็นพี่มังลายแน่ๆ
อ้างว้างเดียวดาย
ดูสิ
อย่างนี้
มาทุกวันก็ต้องร้องเพีลงตลอด
ไม่ม ใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งงอยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา แบกรักจนเหนื่อย จนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเรียวหาใครสักคน
ดูสิ
จวนจน
ป่านนี้นะ
มาพบแก้วตา
น่าจะไปประกวดร้องเพลง
และเจอก็พี่ฝัน ยิ่งนานยิ่งหอยหา เหมือนใจรู้ว่า คนดีชะตาต้องกัน เป็นเธอได้ไหม
ว่าแล้วต้องเป็นพี่มังลาย
เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน ยิ่งหวานจับใจ
ลูกคอด้วยนะเนี่ย แหมพี่มังลาย
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกิ้งกอกรอใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
แน่ เสียงเพราะมากเลยนะพี่มังลาย ฉันว่านะ พี่น่าจะไปประกวดร้องเพลงนะพี่นะ
โอ้ยพวกกระดาษนี่พี่นี่แทบจะเอาตังค์ให้เลยนะเนี่ย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกฉันรู้นะพี่มาหาฉันทีไรพี่จะต้องร้องเพลงให้ฉันฟังทุกวันเลยแล้ววันเนี้ย วันที่เท่าไหร่แล้วที่พี่ร้องเพลงให้ฉันฟังเนี่ย
โอ้กุสุมาพี่ก็ร้องเพลงนี้ทุกวันอยู่แล้วเพราะพี่รู้กุสุมาชอบฟังเพลงและพี่นี่นะ มีอะไรจะบอกกุสุมาให้กุสุมารู้ด้วย
มีอะไรหรือจ๊ะพี่
กุสุมารู้เปล่าว่ามีผู้ชายหมู่บ้านเนี่ยเขารักกุสุมาด้วยนะ
จริงเหรอจ๊ะ
โอ้ยนี่มานั่งคุยกันตรงนี้
ฉัน ไม่เห็นมีใครเลย
กุสุมานี่ก็อยู่แต่ในบ้านไม่รู้เรื่องอะไรที่จะบอกให้นะมีหนุ่มคนหนึ่งนะในหมู่บ้านนี่หน้าตาเขาหล่อมากเลย
หล่อด้วยเหรอ
หล่อขาวสูงโปร่งเลย
โห
เขารักกับกุสุมาเนี่ย แต่เขาว่าไม่กล้าบอกเขาเลยแบบให้พี่เนี่ยมาเป็นพ่อสื่อ
จริงเหรอพี่บางลาย
จริงเขาเป็นคนที่ขี้อายนี่รู้เปล่าว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขาเป็นใครอยากรู้ไหม
ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
ผู้ชายคนนั้นที่รักกุสุมาก็คือ
แม่จ๋า
มานี่
ครับ แม่มาเมื่อใหญ่อ่ะ
มาเมื่อไหร่มานี่สิฮะเดี๋ยวตบที่หน้าหันเลย
อุ้ยแม่
บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ก็รู้อยู่ ว่ากุสุมาเขาไม่ใช่ลูกของแม่ที่แท้จริง เขาเป็นองค์ราชธิดา แม่พูดกับบางรายกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทำแบบนี้
แม่จ๋าก็แม่ห้ามอะให้มังลายคิดตอนเด็กๆอะมังลายมันก็ไม่คิดหรอกแต่พอโตมาแล้วแม่ก็ดูสิกุสุมาสวยขนาดนี้แล้วมังลายเป็นหนุ่มโสดขนาดเนี้ยอยู่ใกล้กันก็เหมือนน้ำตาลใกล้มดใครจะอดใจได้ล่ะแม่
แม่ขอเธอมังลาย เจ้าเป็นใครและเขาเป็นใคร ถึงบัดเวลานี้เขาจะมาอยู่กับแม่ในฐานะลูกแต่กุสุมาเขาไม่เคยรู้ ว่าเขาเป็นใคร อย่าคิดแบบนี้อีกนะ
โอ้แม่ก็คนมันคิดนะแม่จะให้ทำไงได้ ขอบคุณนะครับขอบคุณ สำหรับรางวัลนะครับผม
ค่ะ
คิด
แม่ขอได้ไหมอย่าคิดแบบนี้อีกได้ไหม
แม่ขอวันนี้แต่วันอื่นฉันคิดได้ไหมล่ะ
ไป
ก็ได้แม่ฉันไม่คิดก็ได้
อย่าให้รู้นะมังลาย
ฉันไม่คิดก็ได้แม่
แม่จ๋า
โอ้โห
สวัสดีค่ะแม่
ถวายบังคมไหมคะ
อ้าว แม่
อุ้ย
ทำไมแม่ถึงทำกับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตาย
กุสุมาอย่างนี้ล่ะยกมือไหว้ทำไม
คือช่วงเนี้ยแม่ดูหนังจักรวงช่องเจ็ดไปนิดนึง
แม่จ๋า
แม่ก็เลยติดค่ะ
เดี๋ยวจ้าแม่วันนี้กุสุมาอยากขอแม่เลยสักครั้งหนึ่ง
ไปไหน
ก็กับข้าวในครัวพริกหอมกระเทียมมันหมดแล้วจ้ะแม่
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหม่อมฉันไปเองก็ได้
อะไรอะไรนะ
โอ้ยเดี๋ยวแม่ไปเองก็ได้
แม่จ๋าแม่กุสุมาไม่เคยขออะไรแม่สักครั้งเลยกุสุมาอยากไปเที่ยวตลาดจ้ะแม่
แม่ครับดีเลยถ้ากุสุมาน้องอยากจะไปเดี๋ยวผมไอ้มังลายเนี่ยคอยติดตามดูน้องดูแลน้องเอง
กุสุมาฟังแม่นะลูกนะลูกไม่เคยออกไปไหนเลย เจ้าก็โตเป็นสาวแล้วข้างนอกน่ะมันอันตรายแม่เป็นห่วง
แม่จ๋าแม่ก็รู้ว่าคนแถวเนี้ยก็รู้จักกุสุมา ไม่มีใครทำอะไรกุสุมาหรอกกุสุมารีบไป รีบกลับนะแม่นะ
แม่ไม่ต้องห่วงหรอกอย่าให้ฉันบางรายไปติดตามดูน้องก็ได้
มังลาย
ครับแม่
กุสุมาไม่เคยออกไปไหนเลยตอนนี้จะออกไปตลาดสัญญากับแม่ได้ไหมว่าจะดูแลและปกป้องน้อง และสิ่งที่แม่ขอแม่ขอนะมังลายเจ้าอย่าได้คิดอย่าได้พูดอีกเข้าใจไหม
สัญญาเลย ก็ได้แม่
รีบไปแล้วรีบกลับนะไปดูน้องด้วย
แม่ไม่ต้องเป็นห่วง